สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา150 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะ200 บาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่102 ของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 หรือจะแอดไลน์ก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่ 1 นะพี่นะ รายการที่ 1 จะเป็นหลวงพ่อทบนะพี่นะ นี่มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะ นี่เลยเหรียญแบบนี้นะ รายการที่ 1 นะคะ 150 บาทนะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 จะเป็นงาแกะนะ งาแกะนางกวักนะพี่นะ นี่แบบนี้ รายการที่ 2 นะคะ 150 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตา เนื้อเก่าแบบเนี้ย มีคราบลักปิดทองนะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนยันหรืออะไรเนี่ย แบบนี้เลยนะ รายการที่ 3 นะพี่นะ 150 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 4 รายการที่ 4 จะเป็นพระปิดตาเนื้อแบบเนี้ย เขาเรียกเนื้ออะไร น้องจำไม่ได้แล้ว แบบนี้เลย รายการที่ 4 นะ 150 บาทนะคะ นี่นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ รายการที่ 5 นะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ100 ปีหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 5 นะ 150 บาทนะคะ ปิดคู่ 200 นะพี่นะ จะส่งฟรีมีปลายทางนะ ต่อไปรายการที่ 6 นะ เป็นหลวงปู่ทวดอีก 1 องค์นะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่ กรอบสวยนะพี่นะ รายการที่ 6 นะ 150 ต่อไปรายการที่ 7 เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่ 7 นะ นี่เลยเนื้อหาแบบนี้ ด้านฐานตอก698 อันนี้กิ่งดังนะ กิ่งดังนะพี่นะ รายการที่ 7 นะ 150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะพี่นะ รายการที่ 8 จะเป็นกิ่งอีก 1 องค์นะ นี่ ด้านหลังนะ ด้านฐานนะตอก723อันนี้ก็ดังนะพี่นะอันนี้ก็ดังกิ่งดัง รายการที่8นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลัง เตารีดแต่ด้านหลังเหมือนมีเลข9อยู่นะพี่นะนี่เป็นแบบนี้ ตอกเลข9แบบนี้น้องก็ไม่รู้ว่า แบบไหนนะ หลวงปู่ทวดนะรายการที่9นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่10นะ รายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่นะรายการที่10นะคะ150 บาท ปิดคู่200นะ จะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ องค์เดียวก็150จะส่งฟรีมีปลายทางเหมือนกันนะพี่นะต่อไปรายการที่11พระปิดตาพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่เลย นี่นะคะรายการที่11นะ150 บาทต่อไปรายการที่12เป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะนี่ เนื้อเก่าๆเนื้อสวยๆเลยนะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ รายการที่12นะพี่นะ150 บาท ต่อไปรายการที่13 13จะเป็นพระปิดตาพิมพ์อะไรเนี่ยแต่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะ นี่นะพี่นะ150 บาท ต่อไปรายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะนี่ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่นะรายการที่14นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่15เป็น เขาเรียกอะไรนะ ขุนแผนเคลือบนะพี่นะขุนแผนเคลือบนะ รายการที่15 150 บาทนะนี่เลย นี่นะ ต่อไปรายการที่16นะพี่นะ16จะเป็น สมเด็จ หลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่วัดพิกุลทองนะ นี่นะพี่นะรายการที่16นะ ต่อไปรายการที่17นะพี่นะ รายการที่17จะเป็น พระ เทิดขนนกนะพี่นะ นี่ ผิดถูกขออภัยนะพี่นะ น้องก็ มีหาข้อมูลมานิดหน่อยนะ รายการที่17นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่18นะพี่นะ18จะเป็น หลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะนี่ นี่เลย ด้านหลังนะ นี่นะพี่นะรายการที่18นะคะ150 บาทต่อไปรายการที่19 19จะเป็นเสือหลวงพ่อเพียรวัด เกินกฐินนะพี่นะ นี่เลยเนื้อหาแบบนี้พร้อมเลี่ยมมาเลยนะ รายการที่19นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่20นะพี่นะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่มันลงยาแบบเนี้ย เขาเรียกลงยาไหม เป็นแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่นะ150 บาทรายการที่20ต่อไปรายการที่21นะคะจะเป็นสมเด็จนะ พร้อมกรอบตลับแบบนี้นะ เนื้อหาแบบนี้เลยรายการที่21นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่22นะพี่นะ22จะเป็นขุนแผนนะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อช้ำๆนะ พร้อมเลี่ยมมาให้แล้วนะใช้งานพร้อมใช้งานได้เลยนะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะ รายการที่22นะ150 บาท ต่อไปรายการที่23จะเป็นลีลาหนังตะลุงนะพี่นะลีลาหนังตะลุงรายการที่23นะ นี่เลย ด้านหลังนะคะ150 บาทนะคะนี่นะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่24นะ24เป็นพระแก้ว นะพระแก้วมรกตหรือเปล่า นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ พิมพ์แบบนี้นะ รายการที่24นะพี่นะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่25 25จะเป็นพระหูยานนะพี่นะ พระหูยานเนี่ยพิมพ์แบบนี้เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะ เป็นเนื้อออกสีแดงๆอ่ะพี่เนี่ย นี่นะ นี่ รายการที่25นะ150 บาท ต่อไปรายการที่26วันนี้น้องได้หลวงพ่อวันมาประมาณ4เหรียญนะพี่นะนี่หลวงพ่อวัน ตะพานหินวัดคลองคูนนะพี่นะ เผื่อมีใครชอบนะพี่นะ หลวงพ่อวันนะรายการที่26 150 บาทนะพี่นะ นี่เลย150 บาท ต่อไปรายการที่27 27จะเป็นหลวงพ่อวันอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะนี่ อันนี้เป็นเหรียญเนี่ยเนื้อสีทองนะ นี่ เขาเรียกเนื้ออะไรน้องก็ไม่ค่อยเก่งนะพี่เนาะนี่รายการที่27นะ150 บาท ไปพร้อมกล่องเลยนะ ต่อไปรายการที่28นี่เหรียญหลวงพ่อวันรุ่นเสาห้านะพี่นะ นี่เลย เนื้อหาสวยๆเลย ต่อโค้ดจะเป็นอะไร1793หรือเปล่าพี่ เลขโค้ดดูยากเนาะ นี่รายการที่28 150 บาทนะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่29 29จะเป็นเหรียญแบบนี้นะหลวงพ่อวันเหรียญแบบนี้ นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะรายการที่29นะ150 บาท ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะรายการสุดท้ายของวันนี้ อันนี้พระอะไรไม่รู้นะน้องไม่รู้เลย รายการที่30นะพี่นะเป็นรูปหล่อแบบเนี้ยรูปหล่อเหมือนรูปหล่อโบราณอะเนาะรายการที่30นะ150 บาทนะคะนี่เลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ